สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 ตุลาคมนะถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมของคุณนะคะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะคะ สถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกที่ดูในโหราศาสตร์ไทยนะ มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นดวงความรักค่ะ ครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินนะคะ พี่เมย์มาอ่านให้ รอบนี้ก็ธาตุน้ำเป็นธาตุที่2ที่จับฉลากขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะได้ดูกันจะเป็นมีนกรกฎพิจิกนะคะ เมื่อวานที่ปล่อยไปเป็นตุล มิถุนตุลกุมอ่ะใช่ มิถุนตุลกุมนะคะอ่ะมาดูกัน ขอไพ่ให้ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ เดือนมกราคมไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ขอดูหน่อย ได้ไพ่ Judgment ว้าว เหมือนกรกฎเลยอะกรกฎก็ได้ Judgment นะคะ สถานการณ์ที่ทำดีได้ดีค่ะ ทำไม่ดีก็ได้ตามนั้นเลย หลายๆอย่าง ในชีวิตคุณนะมันกำลังจะได้ รับการผ่านพ้นนะ พี่มองว่าแบบนั้น คุณกำลังจะได้รับอะไรที่คุณรอคำตอบ มีข้อสงสัยอะไรเงี้ย มันกำลังจะผ่านพ้นแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับ กับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับใครสักคนที่ มันถึงเวลาที่มันจะต้องแบบดำเนินโปรเซสต่อแล้วอะนะ เรื่องราวในอดีตเป็นยังไงอะพิจิกลัคนาพิจิก The World King ดาบ หกไม้ และไพ่10ถ้วย หน้าไพ่บางท่านเนี่ย อยู่กับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนที่อาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะ มีคนอื่นในความสัมพันธ์ด้วย แต่ว่ามันก็ สุขตามอัตภาพ มันก็สุขตามอัตภาพ แต่อีกเคสหนึ่งเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่า บางท่านเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งลงไปกับคนที่เขาอาจจะไม่ดูดำดูดีอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกที่จะไปโฟกัสที่ตัวเอง แล้วไปหาคนที่มีเป้าหมายเดียวกับเรา คือ ภาพครอบครัวสุขสันต์ในเมื่อคิงถือดาบคนคนนี้ ที่คุณเคยทำดีด้วย อาจจะเป็นคู่กรณีเป็น มิถุนตุลกุมก็ได้นะ ไม่ได้เห็นความดีที่คุณมีอะค่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือนแบบเวลาคุณจะเข้าหาหรือคุณจะพูดอะไรเนี่ยเขามักจะไล่คุณไปเล่นตรงนู้นบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็จบความสัมพันธ์นั้นมาห่างจากตรงนั้นมาแล้วก็เลือกที่จะโฟกัสที่ตัวเองหรือเลือกที่จะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไปสู่คนที่เรียกว่า มองเป้าหมายเดียวกับเราอะคนคนนี้อาจจะไม่ได้อยากเห็นภาพนั้นกับเรานะ ไหนดูซิแล้วมันเป็นยังไงต่อสถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นยังไงพิจิก Queen ถือถ้วย หนึ่งไม้คุณมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตนะ ถ้าไม่ใช่คนใหม่มันคืองานใหม่ The Magician Wheel of Fortune โชคกำลังจะเข้าข้างคุณ คุณกำลังจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆบางท่านเนี่ย request ขอคนใหม่ บางท่าน request ขอคนใหม่กับจักรวาลพ้นจากความสัมพันธ์เก่ามาคุณขอคนใหม่ ขอเจอใครสักคนที่จักรวาลส่งมาให้และคิดว่าเหมาะสมกับคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักดีๆจากคุณ ส่วนจักรวาลจะส่งใครมาให้นั้น เป็นความลับ <laughs> Wheel of Fortune ไปลุ้นเด้อไปลุ้นเด้อ ดูสิคะ ขอไพ่หน่อยค่ะเรื่องราวใน ปัจจุบันของคุณนะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไง มีไพ่สี่ถ้วย7เหรียญ Justice นะคู่กรณีคุณเป็นตุลได้ด้วยนะ Tower Death พินพิจิกได้ด้วยแล้ว Queen ดาบโอ้คุณดุมากเลย พิจิกคุณดุมากเลย ดูซิแล้วเขาเป็นยังไง The World สามถ้วย หนึ่งดาบ คิงดาบ ห้าไม้ และไพ่สองเหรียญ โอ้ดุดันน่ะ ไหนดูซิ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณและไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะหน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว คุณไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่แล้วเพราะคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากแก่การงอกเงย ต่อให้คุณลงทุนลงแรงเท่าไหร่มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรพิเศษให้คุณได้ลุ้นหรอก คุณเริ่มอยู่กับสติกับปัจจุบัน นะคะคุณปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันจะพังมันจะจบไปก็จบไปเผลอๆคุณเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวมันเอง เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคงไม่มีใครสามารถมอบความยุติธรรมให้ได้ ในเมื่อตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากเขาเลย เพราะฉะนั้นโอเคได้ฉันมอบให้ตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนจบความรักความสัมพันธ์นี้เองและที่สำคัญ stage นี้มันคือลักษณะที่คุณยอมรับแล้วว่ามันจบละ กับความรู้สึกของคนคนนี้คุณไม่ได้อะไรมากละ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงจะอะไรก็แล้วแต่ก็ช่าง พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะว่าคุณค่อนข้างเด็ดขาดแล้วคุณค่อนข้างอยู่ในที่นิ่งๆอยู่ในจุดของคุณน่ะ อยู่ในจุดของคุณ เก็บกายเก็บใจไว้แต่คุณอย่าลืม <laughs> ว่านี่คือ judgment และ Queen ดาบและ King ดาบแน่นอนความสัมพันธ์นี้มันไม่มี การจบกันง่ายๆมันคือคนที่เหมือนเป็น Window Mirror ต่างคนต่างเห็นซึ่งกันและกันแล้วก็แบบเหมือนกันเลยอะทำเหมือนกันเลยหน้าไพ่เขาเช่นกันเดี๋ยวพี่ขอขยาย The Wheel ตรงนี้หน่อย ดูสิ Wheel of Fortune 5ถ้วย my god และไพ่8ไม้ คนนี้บอกเลยว่าอยากคุยกับคุณมากสถานการณ์ความสัมพันธ์ตรงนี้พี่มองว่า ถึงแม้มันจะมีความขัดแย้งใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าสถานการณ์ที่เขาเจออะไรก็แล้วแต่เขายังอยากมีคุณอยู่ โชคชะตานำพาให้เขาได้รู้แล้วว่าการที่ถูกคุณเพิกเฉยในเวลานี้เนี่ยมันทำให้ตัวเขาผิดหวังเสียใจ มันมีแนวโน้มเนี่ย ความสัมพันธ์นี้พอเป็นหนึ่งดาบสังเกตหนึ่งดาบให้หนึ่งดาบสำรับนี้เนี่ยมันคือจับที่ตัวคมดาบเลยนะ เขาไม่ได้จับที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้คนคนนี้ได้รับการบาดเจ็บแน่นอนจากการเอาชนะในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆพี่เชื่อว่าเขารู้ ว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจทำลงไปไม่ใช่ว่าคุณไม่เจ็บคุณก็เจ็บแต่คุณเลือกที่จะทำมาแล้วคุณเลือกที่จะแบบได้ เหมือนคุณยอมเอามือกำที่คมดาบอะ ได้เลิกก็ได้ห่างก็ได้เจ็บก็ได้อะไรแบบนี้ นะคะเขารู้แล้วเขาก็ มีความผิดหวังเสียใจสารใดๆที่เคยส่งมาจากคุณมันหายไป มันน้อยลงพี่มีความรู้สึกแบบนั้น ความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วย ความผิดหวัง แล้วก็ มีการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ เนี่ยมาดูซิแล้วก็ จริงๆแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน พอได้3ถ้วยอ่ะ เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่ ในถ้วยชัดเจนนะคะ ว่า สองถ้วย ว้าวว้าวว้าว Hierophant และไพ่ High Priestess สงครามประสาททุกคน คนที่ได้หน้าไพ่นี้ส่งพลังจิตถึงกันบ่อยๆ เหมือน มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะโผล่มาตอนที่คุณไม่ได้คิดถึงเขาอะแล้วคุณจะฝันเห็นเขา มีการ ไม่นานนี้แหละ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาต้องการให้ บางท่านถ้าเป็น commitment ได้จะได้เป็น commitment บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ เรียกว่าเคียงข้างกันไป เคียงข้างกันไป เป็นคู่ทางจิตวิญญาณ ประมาณนี้ <laughs> บางท่านเป็นคู่ twin flame บางท่านนะ บางท่าน จะสังเกตว่าตัวเองเป็น twin flame หรือไม่ ให้สังเกตว่าตั้งแต่เราเจอเขาอะชีวิตเราแยกย้ายกันไปเติบโตแบบชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นจริงหรือไม่ มันจะเป็นสภาวะที่มันไม่ได้มาเจอกันเพื่อที่จะคาดหมายในการครอบครองของกันและกัน แต่ มันจะเป็นสภาวะที่ไม่เป็นไร เราสบายใจอยู่ในจุดของเรา เขาสบายใจอยู่ในจุดของเขา ต่างคนต่างเจริญใน position ของตัวเองอะ ให้สังเกตว่าคู่ลักษณะแบบนั้นน่าจะเป็นคู่ twin flame แต่พี่พูดนะคู่ twin flame เป็นคู่ที่ มักจะไม่ได้ลงเอยกันในฐานะสามีภรรยา คิดให้ดีว่าแบบใช่หรือเปล่า ฉันควรเป็นดีไหม ถ้าคุณคาดหวังการเป็นชีวิตคู่ มันอาจจะไม่ work สำหรับการที่คิดว่าเรากับเขาเป็น twin flame หรือเปล่านะ ส่วนใหญ่คนที่ได้ลงเอยกันคือเนื้อคู่นะคะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม ขออนุญาตถาม Devil 8ถ้วย The Chariot และไพ่ The Fool หน้าไพ่เนี่ย มีคนเข้าหาเขาเรื่อยๆจริง แต่ตัวเขาเองคุยแบบกับคนอื่นแบบไม่ให้สถานะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดคุณรู้นี่ คุณห้ามเขาไม่ได้ มันเป็นเสน่ห์ของเขาติดตัวเขามา คนบางคนมีดวงนารีอุปถัมภ์นะ คุณจะสังเกตได้ว่าใครๆก็เข้าหาเขา แต่ตัวเขาเองไม่ได้คุยแบบให้ความหวังกับใครเลยนะ แต่เขาแบบค่อนข้าง คุณค่อนข้างแบบส่งผลกับความคิดความรู้สึกเขามากนะคะ มีเกณฑ์ได้คอมมิชเมนต์หรือปรับความเข้าใจกันไหม ดูสิ สี่เหรียญ Strength 9ไม้เด็กถ้วยมีนะคะมีเกณฑ์ง้อกันอยู่นะ มีเกณฑ์ง้อกันอยู่แต่จะมีคนหนึ่งที่แบบจริงเหรอ ถ้ากลับไปแล้วจะดีจริงๆเหรอจะทำได้จริงๆเหรอ จะผ่านได้จริงๆเหรอมีคนยังไม่ให้โอกาสนะ แต่มันจะมีการกลับมานะคะ มันหนีไม่พ้นหรอกหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ judgment มาแล้วก็จริงๆแบบ judgment แล้วจบเลย <laughs> หนีกันไม่พ้นนะคะไหนมาดูซิวะแวะแวบแวบวนวนเวียนเวียนนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยพิจิกลัคนาพิจิก ไนท์ถือไม้เท้า6เหรียญ6ถ้วย The World โอ้ขออภัย จบสวยเลย มีเกณฑ์ได้เจอกันแน่นอนความสัมพันธ์นี้ถ้าได้มีการกลับมาจะมีความกระตือรือร้นกันมากขึ้นมีการขอโทษมีการขอโอกาสมีการให้โอกาสมีการพูดคุยถึงความสัมพันธ์ที่ตรงกลาง ว่าความสัมพันธ์นี้ควรเป็นอย่างไร ไม่รอดค่ะ เหมือนเขาเรียนรู้นะ หน้าไพ่นี้คนที่มาดู คนนี้เป็นหนึ่งในคู่คุณจริงๆนะ พี่ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหนดูซิเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เกินเพื่อน เจ็บปวดเมื่อรู้ว่าเธอมีใครนะมันอาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ เมื่อคุณไม่ใส่ใจเขาแล้วอะ เขาก็เลยคิดว่าคุณมีคนอื่นก็ได้นะสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนแปลกหน้าไหมนะเขากลัว เพราะคุณไม่สนใจเขาแล้วไพ่สี่ถ้วย นะ เราควรหยุดความสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะบางท่านมันอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องมันไปต่อไม่ได้นะคะ อย่าร้องไห้เขาไม่อยากให้คุณร้องไห้นะ และไพ่บอกฉันนั่นแปลว่าปัจจุบัน คนที่ ได้หน้าไพ่นี้ในชาวราศีพิจิกคุณอาจจะ เลือกที่สมัยก่อนคุณอาจมีอะไรคุณอาจจะแชร์เหมือนแบบเล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ยชีวิตเป็นยังไง อะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าปัจจุบันคุณอาจจะเลือกที่แบบแชร์แล้วได้อะไรอะพี่เขาไม่เห็นจะสนใจหนูเลย อะไรแบบนี้คุณก็เลือกที่จะเก็บงำแล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณอะไรเงี้ย ซึ่งอะไรแบบเนี้ย มันดั้งเดิมมันเคยเป็นสีสันให้เขาแต่เขาไม่สนใจแต่ตอนนี้เขาสนใจมากขึ้นแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณเจ็บแต่คุณเลือกที่จะทำมันอ่ะ นั่นแปลว่าคุณเอาจริง ไหนดูซิ ไพ่อยากแนะนำอะไร ความสัมพันธ์นี้มันจะ สามารถไปต่อได้ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะโชคชะตายังคงเข้าข้างคุณนะ วันหนึ่งถ้ามันได้กลับมารียูเนียนกันแล้วเนี่ยนะ มันจะมีคนหนึ่งโตขึ้นแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณติดคุกอีกต่อไป ความสัมพันธ์นี้มันยากตรงไหนหรือป่ะมันมีคนหนึ่งสูญสิ้นความเชื่อมั่นแรงศรัทธาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปแล้ว การกู้แรงศรัทธาในความสัมพันธ์นี้มันยากแต่คุณเชื่อเถอะถ้าวันหนึ่งมันได้กลับมาแล้วมานั่งมองหน้ากันอีกครั้งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โอเคนะ จบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนมกราคมค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะจ๊ะ สำหรับการงานการเงินชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะพี่ว่าเดือนนี้คุณจะ ประหยัดเป็นพิเศษ เพราะพี่มีความรู้สึกว่า อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีภาระเรื้อรังในเรื่องการงานการเงิน เอาเรื่องการงานก่อนพี่ว่าตัวคุณเองจะเลือกที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้จากการที่ เคยเหมือนแบบ เจ้านายหรือใครก็แล้วแต่เคยขายฝันคุณน่ะแล้วมีความรู้สึกว่าพอถึงเวลาเอาไม่เห็นได้อย่างที่สมควรจะได้ นะคะคุณจะตัดสินใจในการเปลี่ยนคุณจะไม่ทนอยู่ในสถานะนี้แน่ๆคุณจะตัดสินใจเปลี่ยนมันเพื่อที่ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเพราะคุณมีความรู้สึกว่าไม่มีใครให้ความสุขหรือให้โอกาสเท่ากับคุณได้นอกจากตัวคุณเอง เคสที่2ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยบางท่านที่มีภาระหนี้สินเรื้อรังนะคุณเจ็บคุณเข็ดกับมันพี่มองว่าคนที่ได้หน้าไพ่เนี่ยตั้งเป้าหมายเลยว่า ปีนี้ ไม่ว่ายังไงมันจะต้องเป็นปีที่ คุณจะต้องหมดหนี้หมดสิน ซึ่งคุณจะเปลี่ยนวิธีการใช้เงินใหม่ นะคะคุณจะเปลี่ยนวิธีการใช้เงินใหม่คุณจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะคะทักษะใหม่ๆจากงานอดิเรกของคุณก็ได้หรืออะไรเงี้ยเพื่อที่ จะทำมันจะไม่อิดออดคุณจะไม่ ผัดวันประกันพรุ่งอ่ะคุณจะทำมันอ่ะแล้วมันเป็นผลดีเพราะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้คุณสามารถหลุดพ้นไปจากสภาวะตรงนี้ได้เป้าหมายคุณคือชีวิตฉันต้องดีขึ้นแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเคยทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจมาพี่มองว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยการปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตใหม่ของคุณภาษีสังคมคุณจะลดลง คุณจะใช้เงินน้อยลงคุณจะหาวิธีหาเงินได้มากขึ้นคุณจะเหนียวมากขึ้นคุณดูไพ่สี่เหรียญกับควีนถือเหรียญดิ มันกอดเงินไว้แน่นเลยนะพี่บอกให้เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณ กอดเงินไว้แน่นใครชวนใช้อะไรคุณจะคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าเงินมันหามาได้ยากมากขนาดไหนแล้วคุณจะไม่ยอมปล่อยให้มันหลุดออกจากมือไปได้ง่ายๆ นะคะซึ่งเป็นนิสัยที่ดี ซึ่งเป็นนิสัยที่ดีนะคะคนเราควรเป็นอย่างนี้แหละนะคะ ใช้เท่าที่จำเป็นต้องใช้อย่าเรียกว่าของมันจำเป็นต้องมี สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือเงินนี่แหละค่ะ <laughs> นะคะสิ่งที่จำเป็นในเวลานี้ที่ต้องมีก็คือเงินนั่นแหละคุณก็ต้องถ้ามันมืออยู่ในมือแล้วก็เก็บไว้ นะคะเก็บไว้แล้วใช้เท่าที่จำเป็นใช้เท่าที่จำเป็นแล้วเพราะว่าคุณจะไม่ให้เกิดปัญหาเรื้อรังขึ้นมาอีก พี่มองว่าเป้าหมายคุณจะสำเร็จคุณจะสามารถทำมันได้ในที่สุด คุณจะสามารถทำมันได้ในที่สุดเพราะบางท่านเป้าหมายที่ดีที่สุดคือการเตรียม statement เพื่อที่จะ ซื้อบ้าน เพื่อที่จะซื้อบ้าน ลองดูค่ะทำ statement ให้ดี ทำโอกาสให้ดีเพราะมันขึ้นไพ่ The World นั่นแปลว่ามันมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้มันเป็น ช่วงที่มันใกล้ใกล้ถึงวาระของคุณแล้วใกล้ถึงวาระของคุณแล้ว นะคะในการโยกย้าย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรคุณอยู่พี่เห็น โอเคประมาณนี้นะคะจบไปแล้วสำหรับดวงความรักการงานการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเดือนมกราคมนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์นะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือสามารถแอดไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวพี่ดูให้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ